สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องสยอง22น.กันอีกแล้วนะครับ ก่อนจะรับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ ตำนานเปรต หรือตำนานผีเปรต เปรตในภาษาสันสกฤตนะครับ จะออกเสียงว่าเปรต ตามความเชื่อในหลายศาสนานะครับ เช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาฮินดู ศาสนาซิกข์ ศาสนาเซน ที่มีรากฐานมาจากศาสนาพุทธทั้งหลายนะมักจะมีความเชื่อกันว่า เปรตเป็นผีที่ได้รับทุกขเวทนา ทรมานแสนสาหัส กว่าครั้งที่เคยเป็นมนุษย์ โดยต้องทรมานกับความหิวโหย ความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมานทางกายต่างๆ ความเชื่อเรื่องเปรต มีต้นกำเนิดมาจากพิธีกรรมทางศาสนาในประเทศอินเดียตั้งแต่ยุคโบราณกาลและเริ่มแพร่กระจายสู่สังคมในกลุ่มประเทศตะวันออก คำว่าเพทาหรือมักถูกแปลตรงตัวในภาษาอังกฤษว่าผีที่หิวโหย ความเชื่อเรื่องเปรตนั้นเริ่มต้นจากความเชื่อในชีวิตหลังความตายและมักเกี่ยวข้องกับโอปาติกะ หรือผู้ที่ผุดขึ้นมาเองจากอดีตกรรมมิได้อาศัยการปฏิสนธินำไปสู่ความเชื่อเรื่องเวรกรรมที่ต้องได้รับในโลกหน้า และการกลับชาติมาเกิดตามแต่ผลกรรมที่ได้กระทำมาเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ การหลุดพ้นจากการเป็นเปรตนั้นต้องอาศัยเวลาชั่วกัปชั่วกัลป์ และหากมิได้สะสมบุญบารมีเพียงพอไม่ได้รับการอุทิศส่วนกุศลจากคนรู้จักบุคคลนั้นอาจจะต้องทุกข์ทรมานเป็นเปรตชั่วกัปชั่วกัลป์ การเกิดเป็นเปรตในโลกหน้านั้น มักเกิดจากผลกรรมที่ได้ก่อเอาไว้ โดยมักเกิดจากผลจากการก่อกรรมทำเข็ญอย่างร้ายแรงเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เช่น ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทำร้ายผู้อื่นด้วยกายวาจาใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทำร้ายแก่บุพการีหรือนักบวช การพูดปด พูดเท็จ สอดเสียด การลักทรัพย์ รวมถึงความโลภเป็นต้น หรือแม้กระทั่งเกิดจากเคยเป็นสัตว์นรกมาก่อน เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนรก นานนับโกฏิปี แต่ดวงวิญญาณก็ยังไม่บริสุทธิ์ พอที่จะไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีขึ้น จึงต้องชดใช้กรรมต่อ โดยจะต้องไปเกิดเป็นเปรตในรูปลักษณ์ที่น่าเกลียด เช่น มีร่างกายเน่าเฟะ เหมือนซากศพ หรือมีสิ่งปฏิกูลทั่วร่าง มักจะหิวโหย อยู่ตลอดเวลาและส่งเสียงร้อง ด้วยความเจ็บปวด เปรตในพุทธศาสนา เปรตจะหมายถึงสัตว์พวกหนึ่งที่เกิดในเปรตวิสัย อันเป็นอบายภูมิ1ใน4 ความเชื่อแต่โบราณกาลได้กล่าวไว้ ถ้าผู้ใดทำร้ายพ่อแม่ หรือผู้มีพระคุณกับตนเอง
โอ้ยกลับมาตั้งแต่เช้าอย่างเงี้ยไม่ไหวนะแม่ว่าเราอะหนีเที่ยวทุกวันไม่เคยช่วยงานช่วยการไม่เหมือนเด็กคนอื่นเลยแถวๆนี้ลูกยายจิตเห็นไหม มันยังไม่ทำตัวแบบนี้เลยโอ้ยแม่น่าเบื่อมากๆเลยใครให้แม่มาบ่นนักหนาชีวิตหนูนะแม่มีแค่หน้าที่เกิดหนูมาเท่านั้นนะ ที่เหลือเป็นทางเลือกของหนูเองแม่จะยุ่งอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ไปยุ่งไม่ได้แกยังเด็กยังเล็กอยู่จะเที่ยวอะไรอย่างนี้ไม่ได้ โอ้ยแม่ อะไรนักหนาเนี่ยหนูไม่น่าเกิดมาเป็นลูกแม่เลยมีแม่เหี้ยๆอย่างเงี้ยอย่ามีดีกว่าบ่นอยู่ได้รำคาญคนง่วงนอนแล้วอ้าวแล้วใครใช้แกดึกๆดื่นๆออกไปเที่ยวไม่หลับไม่นอนล่ะอ้าวแล้วอะไรเนี่ยแม่มันตัวหนูไหมแล้วแม่มานั่งบ่นทำไมเนี่ยเสียเวลาหนูต้องนอนหมดเลยแม่นรกมากๆเลยมีแม่อย่างเงี้ยไม่มีดีกว่าขึ้นไปนอนดีกว่าโอ้ยบ่นนิดบ่นหน่อยเด็กสมัยนี้โอ้ยเวรกรรมน้ำตาเช็ดหัวเขาคนเป็นแม่โอ้ยว่าพ่อแม่ให้แบบนี้นะไม่ดีระวังเหอะเกิดชาติหน้าเป็นเปรตปากเท่ารูเข็มนะ แม่เข้าใจไหมทำไมต้องแช่งลูกด้วยเป็นแม่ก็ต้องอยู่ให้เป็นสิไม่ใช่เป็นอย่างนี้เฮ้ยน่าเบื่ออยากมีแม่แบบเอิญ
ชาติหน้า จะเกิดเป็นเปรต เปรตคือผีที่มีรูปร่างสูงโย่งเหมือนต้นตาล คอยาว ผมยาว ตัวดำ ผอมโซ ท้องป่อง มีมือที่ใหญ่เท่าใบตาล แต่มีปากที่เล็กจู๋เท่ารูเข็ม ทำให้เปรตมักหิวโหยอยู่ตลอดเวลา เพราะไม่สามารถกินอะไรได้นั่นเอง เปรตจึงมักปรากฏตัวในงานบุญใหญ่ๆซะเป็นส่วนมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อมาขอส่วนบุญส่วนกุศล เพื่อสั่งสมบุญบารมี ให้เพียงพอกับการไปเกิดใหม่ในชาติภพหน้า โดยไม่ต้องทุกข์ทรมานอยู่ในสภาพนี้ต่อไป ตามปกติแล้ว มนุษย์ธรรมดาจะไม่สามารถมองเห็นเปรตได้ นั่นหมายถึงว่า เราจะเห็นเปรตได้นั้น เราต้องอยู่ในสภาพที่เหมาะสม ถ้าหากพบเจอหรือได้ยินเสียงเปรตร้อง ก็อย่าหวาดกลัว จนทำอะไรไม่ถูก เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกระทำนั้นล้วนแต่มีเจตนาเพียงมาขอส่วนบุญส่วนกุศลให้มันได้พ้นจากทุกข์ทรมาน จากบาปที่มันได้ก่อไว้ เราสามารถทำบุญอุทิศส่วนกุศล ผลบุญที่เราได้ก่อไว้ให้กับเปรตและสัมภเวสีได้